ลองนึกถึงบรรยากาศในโรงละครไม้เก่าแก่ของญี่ปุ่นในคืนหนึ่ง พื้นเวทีส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดเมื่อมีผู้ก้าวย่างเข้าไป เสาไม้สี่ต้นค้ำยันหลังคาที่ทอดเงาทาบลงมาบนเวที และภาพวาดต้นสนใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังราวกับเป็นประตูสู่โลกอีกใบ เสียงขลุ่ยโนคังดังสูงแหลม เสียงกลองวะไดโกะกระแทกเข้ากับความเงียบเหมือนเสียงหัวใจเต้นช้าๆแต่หนักแน่น ผู้ชมทุกคนหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้องไปยังร่างนักแสดงที่ค่อยๆก้าวออกมาในชุดกิโมโน แต่สิ่งที่ตรึงความสนใจไม่ใช่ผ้าไหมที่พลิ้วไหว หากแต่เป็นใบหน้าที่ถูกปกปิดด้วยหน้ากากไม้ หน้ากากที่ดูนิ่งเฉย ไร้ชีวิต แต่เมื่อแสงไฟสะท้อนลงบนมัน ใบหน้านั้นกลับเปลี่ยนเป็นเศร้าเมื่อก้มศีรษะ เปลี่ยนเป็นยิ้มเยาะเมื่อเงยขึ้น และเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยวเมื่อเอียงไปด้านข้าง มันไม่ใช่เพียงไม้แกะสลัก แต่เหมือนมีวิญญาณซ่อนอยู่ภายใน นี่คือโลกของโน ศิลปะการแสดงที่ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ ในสมัยโชกุนอาชิกางะ โดยชายชื่อเซอามิโมโตคิโยะ โนไม่ได้เป็นเพียงการแสดงเพื่อความบันเทิง แต่เป็นพิธีกรรมที่เชื่อมมนุษย์เข้ากับวิญญาณ ทุกเสียงดนตรี ทุกท่วงท่า และทุกหน้ากาก คือการเปิดประตูระหว่างโลกทั้งสอง หน้ากากโนหรือโนเมง สร้างขึ้นด้วยความประณีตจากไม้ฮิโนกิ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อญี่ปุ่น ช่างแกะสลักต้องเลือกไม้ที่ผ่านกาลเวลาหลายสิบปี แกะภายในให้บางจนแสงลอดได้ แล้วลงกาวสัตว์ ผสมสีแร่ธรรมชาติ ขัดจนขึ้นเงา หน้ากากจึงมีผิวที่เหมือนผิวมนุษย์จริงๆ และสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ด้วยเพียงการเล่นแสงเงา หน้ากากเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแบบเดียว แต่แบ่งออกเป็นหลายสิบชนิด แต่ละแบบแทนตัวละครและวิญญาณที่แตกต่างกัน โอกินะคือหน้ากากชายชรา ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบรรดาหน้ากากทั้งหมด ใช้ในพิธีเปิดการแสดงโนเท่านั้น เชื่อว่าเป็นตัวแทนเทพเจ้าที่นำความอุดมสมบูรณ์และอายุยืนยาว ก่อนใช้ต้องมีการบูชาและชำระล้างอย่างเคร่งครัด นักแสดงที่สวมต้องมีคุณวุฒิและผ่านการฝึกฝนเฉพาะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะแตะต้อง ต่างจากโคโอโมเตะ หน้ากากหญิงสาววัยเยาว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความงามบริสุทธิ์ ใบหน้าขาวสะอาด ดวงตากลมโต บางครั้งเมื่อเงยหน้าจะดูราวกับยิ้ม แต่เมื่อก้มลงกลับเศร้าในทันที ผู้ชายหลายคนในยุคโบราณถึงกับเล่าว่า เมื่อจ้องโคโอโมเตะนานเกินไป จะรู้สึกเหมือนถูกสะกดจนไม่อาจละสายตา ในอีกมุมหนึ่งมีฮันยะ หน้ากากที่โด่งดังที่สุด แทนหญิงสาวที่ถูกความรักกลายเป็นความริษยาและความโกรธจนกลายเป็นปีศาจ มีเขาเล็กๆบนหน้าผาก ดวงตาเบิกกว้าง ปากเผยให้เห็นฟันคมแหลม หน้ากากฮันยะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องแต่งกาย แต่เหมือนมีชีวิตของปีศาจอยู่ในนั้นจริงๆ เล่ากันว่าถ้าใช้ซ้ำโดยไม่บูชา มันจะสะสมพลังโกรธเกรี้ยว และอาจเข้าควบคุมนักแสดงแทนที่จะถูกนักแสดงควบคุม ยังมีชิกามิ หน้ากากอสูรดุร้าย ใบหน้าบิดเบี้ยว ปากกัดฟันแน่น ดวงตาเบิกกว้าง ใช้ในบทวิญญาณนักรบหรืออสูรที่เต็มไปด้วยความโกรธ เชื่อกันว่าหน้ากากนี้ทำให้ผู้แสดงมีพลังรุนแรงจนเกินควบคุม เหมือนพลังอารมณ์ในเนื้อไม้แผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกายของผู้สวมใส่ นอกจากนี้ยังมีหน้ากากกลุ่มหญิง ออนนะเมน ที่แบ่งย่อยเป็นหลายแบบ เช่น โมโกจิโระ หญิงวัยกลางคน เดอิกัน หญิงที่เต็มไปด้วยความหึงหวงและความเจ็บปวด มีดวงตาสีทองหม่นๆและริมฝีปากเม้มแน่น ฟุคาอิ ที่ใช้แทนหญิงวัยกลางคนผู้เต็มไปด้วยความเศร้าโศก หน้ากากเหล่านี้แม้จะเรียบง่าย แต่เมื่อแสงไฟตกกระทบ ก็แสดงอารมณ์ได้หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ มีหน้ากากยาเซโอโตโกะ ที่เป็นชายผอมแห้ง ใช้แทนวิญญาณของชายที่ตายด้วยความหิวโหย หรือความทุกข์โศก ใบหน้าตอบทำให้ผู้ชมรู้สึกเวทนา และมีเทนงู หน้ากากภูตยักษ์จมูกยาว ใช้แทนครึ่งเทพครึ่งภูตผู้มีปัญญาและฤทธิเดช แต่ก็อันตรายหากล้อเลียนผิดที่ผิดทาง หน้ากากทุกแบบล้วนมีบุคลิก มีพลัง และมีเรื่องเล่าของมันด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความเชื่อว่ามันเก็บสะสมพลังวิญญาณจากทุกครั้งที่ถูกใช้ และนี่คือที่มาของตำนานหน้ากากที่ห้ามใส่ซ้ำ มีบันทึกจากสมัยเอโดะที่กล่าวถึงนักแสดงหญิงซึ่งสวมหน้ากากฮันยะ โดยไม่ได้ทำพิธีบูชา ระหว่างการแสดงเธอกรีดร้องเสียงหลอนจนผู้ชมเชื่อว่าเป็นปีศาจจริงๆ ท่าทางของเธอรุนแรงเกินกว่าบทที่ซ้อมไว้ หลังจบการแสดงเธอล้มลงหมดสติและนอนซมไปหลายวัน เมื่อฟื้นกลับขึ้นมากลับจำอะไรไม่ได้เลย หน้ากากชิ้นนั้นถูกเก็บปิดตายและไม่มีใครกล้าใช้มันอีก เรื่องราวเช่นนี้ไม่ได้มีเพียงครั้งเดียว แต่ถูกเล่าต่อกันในโรงละครหลายแห่ง บางครั้งนักแสดงป่วยกะทันหัน บางครั้งผู้ชมเล่าว่าเห็นเงาของหน้ากากเคลื่อนไหวเองในความมืด เพื่อป้องกันอาเพศ โรงละครจึงมีพิธีกรรมเข้มงวดก่อนสวมหน้ากาก นักแสดงต้องโค้งคำนับเหมือนขออนุญาตวิญญาณที่อยู่ในนั้น บางโรงละครวางหน้ากากบนแท่นบูชา จุดธูป และสวดมนต์เบาๆ พิธีนี้ต้องทำทั้งก่อนและหลังการแสดงเพื่อส่งวิญญาณกลับไป หน้ากากบางชิ้น เช่นโอกินะ จะได้รับการบูชาเป็นพิเศษ เพราะถือว่าไม่ใช่เพียงตัวละครแต่คือเทพเจ้า เมื่อมองในเชิงจิตวิทยา การสวมหน้ากากคือการละทิ้งตัวตน นักแสดงไม่ได้เป็นตัวเองแต่กลายเป็นอีกคนหนึ่ง การแสดงที่เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรงอาจทำให้นักแสดงหลุดเข้าไปในบทจนไม่สามารถควบคุมได้ เรื่องเล่าวิญญาณสิงจึงอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของจิตใจที่ถูกกลืนกินด้วยบทบาท แต่ไม่ว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลทางจิตวิทยาหรือความเชื่อ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือพลังของหน้ากากที่ทำให้ผู้ชมขนลุกเสมอ ในพิพิธภัณฑ์ญี่ปุ่นทุกวันนี้ หน้ากากเก่าแก่หลายร้อยปียังคงถูกเก็บรักษาในหีบไม้ห่อด้วยผ้าไหม มีป้ายเตือนว่าห้ามสวม นักวิชาการที่เคยได้เห็นบรรยายความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าสิ่งมีชีวิตจริงๆ ดวงตาที่แกะสลักไว้นิ่งๆนั้นกลับดูเหมือนกำลังจ้องตอบ และหากจ้องนานเกินไป ผู้คนจำนวนมากยอมรับว่ารู้สึกเหมือนถูกสะกด เรื่องเล่าหน้ากากที่ห้ามใส่ซ้ำจึงเป็นมากกว่าตำนานสยอง มันคือภาพสะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่เชื่อว่าทุกสิ่งมีวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ต้นไม้ ดาบ หรือแม้แต่หน้ากากไม้แกะสลัก เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในพิธีกรรม มันก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพ ทุกครั้งที่เสียงขลุ่ยดังขึ้นในโรงละครโน หน้ากากบนเวทีไม่ใช่เพียงอุปกรณ์ประกอบการแสดง แต่คือประตูที่เปิดไปสู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยวิญญาณ อารมณ์ และความทรงจำที่สั่งสมมาหลายร้อยปี และทุกครั้งที่มีใครกล้าใส่มันซ้ำโดยไม่เคารพ บางทีหน้ากากนั้นอาจจะไม่คืนตัวตนกลับมาให้อีกเลย